มาตรการโควิดตลอด สองร้อย กว่าวันที่ผ่านมา ถ้าจะให้พูดให้ชัดมากกว่านั้นจริงๆ น่าจะเป็น สี่ร้อย วันมากกว่า เพราะว่าโดนปิดมา สาม รอบแล้วนะครับ แล้วพี่น้องศิลปินนักดนตรีกลุ่มนี้ก็มารัฐสภาไม่ใช่เป็นครั้งแรกมาหลายครั้งแล้ว เขาเป็นสายอาชีพที่ต้องกั้นหายใจ นานกว่าคนอื่นนะครับ ปิดคนแรกเปิดคนสุดท้าย เขาเป็นสายอาชีพที่มีผลกระทบไปในวงกว้าง ไม่ใช่แค่เหล่าสมาชิกเพียงอย่างเดียว แต่นักดนตรี sound engineer คนทำ sound check รวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ตามผับตามบาร์ที่มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพากับการทำมาหากินของเขา
ฐานะ เอ่อพี่ใหญ่ของชมรมคนดนตรีด้วย อยากจะมาสะท้อนปัญหาครับว่า การกลับมาทำงานของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องการมากที่สุด เราไม่ได้ต้องการเงินเยียวยา แต่เราต้องการกลับมาทำงาน ดังนั้นการกลับมาทำงานของเราต้องมาด้วยความเรียบร้อย ความชัดเจน กรอบเวลาที่ให้เราวางแผน
และคุณราเมศรัตนชเวงกรุณาเป็นผู้รับมอบไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคุณราเมศได้ยื่นเรื่องและดำเนินการต่อตอนนี้เนี่ยจดหมายเนี่ยไปอยู่ถึงที่ท่านประธานรัฐสภาและจะดำเนินส่งต่อให้กับรัฐบาลไปดำเนินการตามมาตรการแปดข้อที่เรียกร้องต่อไปนะครับเราได้ไปพบกับทางผอ.สบคแล้วนะครับและทางคุณลูกเต๋าก็ได้ไปที่รัฐบาลด้วยแล้วเนี่ยนะครับแล้วต่อไปเราจะไปที่หอการค้าแล้วก็ไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วเพราะฉะนั้นก็ จะไปทุกกลไกที่คุณลูกเต๋าได้พูดนะครับ